คลิปนี้จะพาไปขึ้นจุดดักตรงข้องม้านะ เห็นคนขึ้นเยอะแล้วครับ แต่ว่าไม่รู้คนรู้กันหมดหรือยังนะ ตอนนี้มีเสียงปืนจากข้องม้าครับ อาจจะมีคนดักก็ได้นะ น่าจะเป็นที่ตรงใกล้ๆครับที่ขึ้นไปตรงข้องม้านะ เพราะว่าตรง airdrop เขาเปิดแล้วครับ แล้วมีคนจริงด้วยครับ เรียบร้อยไปหนึ่งครับ ตรงคอกม้านี่ส่วนมากจะเจอคนดักนะ ไม่รู้ว่าแมปมืดนี่จะมีหรือเปล่าครับ เดี๋ยวมาดักตรงนี้สักแป๊บหนึ่งครับ เพราะว่าอาจจะมีเพื่อนเขาอยู่นะ ดักรอประมาณ1 นาทีกว่าครับ มีเสียงเท้าแถวแถวคอกม้านะ แถวแถวจุดดักครับ ไม่ใช่คอกม้าครับ เสียงเท้าวิ่งอยู่ข้างหน้าครับ แล้วมีคนขึ้นจริงด้วยครับ ขึ้นเหยียบปูนตรงนั้นแล้วก็ขึ้นได้เลยนะ เดี๋ยวรอดูเขาขึ้นให้ดูครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ รอประมาณ3 นาทีครับ ไม่มีเสียงเราก็ขึ้นเลยครับ ขึ้นมาตรงเสาตรงนี้เลยนะ แล้วก็เดินมาต่อตรงนี้ครับ ถอยหลังนิดนึงนะ แล้วก็วิ่งขึ้นได้เลยครับ เป็นจุดที่ขึ้นไม่ยากนะ แค่กระโดดเป็นจังหวะก็ขึ้นได้แล้วครับ ได้เวลาเก็บของแล้วครับ คนนี้นี่ใช้เป็นปืนดีด้วยนะ แต่ว่าในกระเป๋านี่ไม่ค่อยมีของครับ น่าจะไม่ค่อยได้ฟาร์มด้วยแหละครับ เก็บของคนแรกได้มา200,000นะ เดี๋ยวมาดูจุดขึ้นอีกฝั่งหนึ่งครับ โดดขึ้นตรงนี้เลยครับ แล้วก็ถอยหลังนิดนึงนะ เป็นจุดดักที่ขึ้นง่ายๆเลยครับ ไม่น่าละทำไมคนถึงชอบขึ้นมาดักนะ มองได้แทบรอบทิศเลยครับ ถ้าใครดักช่วงนี้ก็ระวังด้วยนะครับ เพราะว่าคนค่อนข้างจะรู้กันเยอะแล้วครับ มาดูอีกตัวหนึ่งดีกว่าครับ คนนี้ใช้เป็น H4 ด้วยครับ เก็บของ2คนนี้ก็น่าจะกลับได้แล้วครับ เดี๋ยวขอแงะเอา M110 ออกก่อนนะ ขอของกลับนิดนึงครับ คนนี้ใช้เป็น H4 แต่ว่าใช้แค่กระสุนเจาะ4ครับ ไม่ค่อยคุ้มนะ ถ้าใส่ H4 มานี่ เกมนี้กลับกันอย่างปลอดภัยครับ ได้มา 400,000 นะ เกมนี้แวะมาเปิดเซฟนิดนึงก่อนจะไปดักครับ เพื่อนเราก็ไม่ได้อยู่แถวนี้เลยนะ อยู่คนละฝั่งเลยครับ
Help me!
ตรงนี้ก็ขึ้นมาดักได้นะ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนมาดักกันครับ เหมือนว่าข้างหลังจะมีเสียงเท้าคนมาครับ
Thanks. Understood.
เขาน่าจะรอจังหวะที่เราเก็บของนะ มีเสียงแกะสลักระเบิดครับ เมื่อกี้ยิงโดนนะ แต่ว่าไม่ตายครับ น่าจะโดนตรงอกครับ คนนี้ใส่ปืนดีซะด้วยครับ แต่ว่าใส่เกราะมาบางนะ แล้วในเซฟเราไม่มีอะไรเลยครับ คนนี้ใช้เป็น MK14 ครับ แต่งมาดีซะด้วยครับ เกราะเขานี้โดนยิงไปแค่ 2-3 นัดแตกเลยนะ พอดีเราใส่กระสุน7มาครับ
Understood.
ได้เวลาขึ้นไปจุดดักแล้วครับ
Understood.
ขึ้นมาจุดดักจุดนี้ประมาณ 4 นาทีได้แล้วครับ แล้วเหมือนว่าข้างหน้าจะมีคนมาแล้วครับ คนที่ไม่สังเกตนี่จะไม่เห็นเลยนะ รอจังหวะที่เขาเผลอดีกว่าครับ จังหวะวิ่งวิ่งอยู่นี่อาจจะยิงไม่ตายก็ได้นะ ตอนนี้เขาน่าจะอยู่ตรงเซฟครับ อาจจะค้นของอยู่ก็ได้ครับ แล้วโดดลงมาค้นของข้างล่างแบบนี้แหลมเลยครับ เก็บไปเพิ่มอีกหนึ่งศพครับ ต้องระวังดูข้างหลังด้วยนะ เผื่อจะมีคนวิ่งมาครับ แล้วมีเสียงเท้าวิ่งมาจริงด้วยครับ คนนี้นี่ไม่สังเกตตรงหลังคาเลยนะ วิ่งเข้าไปตรงคอกม้าแล้วครับ แล้วมาแอบอยู่ตรงนี้เฉยเลยครับ เรียบร้อยไปเพิ่มอีกหนึ่งนะ แล้วข้างหน้าเหมือนมีอีกหนึ่งคนครับ น่าจะเป็นตี้เดียวกันนะ แล้วก็ไม่ดูหลังคาเหมือนเคยครับ ส่วนมากคนไม่สังเกตนี่ไม่เห็นจริงๆนะ แล้วตรงหอคอยนั้นก็มีคนครับ เราเอาตัวที่ใกล้ก่อนนะ รอดูว่าเขาจะโผล่มุมไหนครับ ตอนนี้แอบหลังเสาเรามองไม่เห็นครับ เรียบร้อยไปเพิ่มอีกหนึ่งนะ ตรงนี้เป็นน่าจะเป็น4ศพแล้วครับ ศพที่5นี่อยู่ข้างบนนั้นครับ รอมาประมาณ1นาทีครับ
Enemy detected.
แล้วตีเราเหมือนว่าจะรู้จุดแล้วนะ
Understood.
รอเสริมตีอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆดีกว่าครับ แล้วยิงไปนี่ไม่โดนเลยครับ ตอนนี้เสียงเงียบไปเลยครับ โดนระเบิดไปนะ น่าจะยังไม่ตายครับ เพราะว่าเพื่อนเรายังไม่วิ่งขึ้นนะ
Enemy detected. Understood.
แล้วเพื่อนเราโดนมีดฟันตายครับ เรียบร้อยครับ น่าจะเพื่อนเราเก็บไปแล้วนะ เราก็น่าจะได้เวลากลับแล้วครับ เพราะว่าอยู่ตรงนี้นานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ รีบมาเก็บของแล้วรีบกลับกันดีกว่าครับ คนนี้ใช้เป็นวิกเตอร์นะ ซึ่งคนก็ไม่ค่อยนิยมใช้กันเท่าไหร่ครับ ของในกระเป๋าก็มีแค่ของขายทั้งนั้นเลยครับ คนนี้ปืนแต่งมาดีพอตัวเลยครับ แต่ของในกระเป๋าก็ไม่มีอะไรเช่นเคยครับ ตรงนี้เก็บหมดครับเหลืออีกตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกนะ แม่คนนี้นี่ใส่เป็นเซตใหญ่มาด้วยครับ เซต5แล้วก็ปืนดีซะด้วยนะ แต่น่าเสียดายที่ไม่ได้กลับครับ เกมนี้ต้องกลับเลยครับ ได้มูลค่ามา 500,000 นะ แล้วก็ได้มา 4 คิวครับ มาต่ออีกเกมนึงครับ เกมนี้มาในแมปมืดด้วยนะ มาจุดแรกนี่เล็งไปก่อนเลยครับ แล้วมีคนดักจริงด้วยครับ แหมมาช้านี่ต้องเล็งอย่างเดียวเลยนะ ข้างในคอกม้าไม่น่าจะมีคนแล้วครับ ขึ้นตรงฝั่งนี้ก็ได้นะ ที่จริงดักตรงนี้ก็ได้ครับแต่ว่ามาจากฝั่งนู้นนี่ยิงเราได้นะ ถ้ามาจากข้างหลังนี่จะไม่เห็นเราครับ ถึงจะเป็นไหนก็ไม่เห็นนะ ขึ้นตรงนี้นี่ต้องค่อยๆล้อขอบครับ ถ้าตกนี่ต้องขึ้นตรงปูนเหมือนเดิมนะ คนนี้ใช้เป็นโมซินครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีคนใช้กันนะ มีเสียงเท้ามาครับ แบบนี้นี่คนแน่นอนครับ รอมาตั้งนานเหมือนว่าจะไม่ออกมานะ เก็บของรอเลยครับ เสียงวิ่งยังอยู่ในคอกม้าเหมือนเดิมครับ แต่เหมือนว่าตอนนี้วิ่งออกมาข้างนอกแล้วครับ ได้เวลาขึ้นไปยิงแล้วครับ ตรงข้างหน้ามีศพเพียบเลยครับ เราเพิ่งมาดูนะ ยิงไม่ตายครับ โดนแค่ตัวกับขาอย่างละหนึ่งนะ เรียบร้อยครับ นัดนี้นี่เข้าเต็มหลังเลยนะครับ เดี๋ยวต้องเก็บของตัวนี้ก่อนนะ ก่อนจะไปเก็บของตัวที่เหลือครับ ได้เวลาเก็บของตัวข้างล่างแล้วกลับกันดีกว่าครับ มีเสียงเท้าอยู่ด้านหน้านะ แล้วยิงไป2นัดไม่โดนเฉยเลยครับ พลาดทุกนัดเลยนะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ โดนยิงสวนมาเกือบตายนะ ไม่แน่ใจว่ามีคนหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาขอปืนตรงนี้ก่อนครับ คนนี้ใช้เป็น MPX ด้วยครับ คนนี้ไม่มีเกาะครับ แต่ว่าโดนยิงตั้ง3นัดนะ กลับมาดูของตัวนี้ก่อนครับ ของในกระเป๋าไม่ค่อยมีอะไรครับ แต่ว่ามีกระสุนเยอะเลยนะ วิ่งมาดูตัวไกลครับ คนนี้น่าจะยิงไว้นะ ของในตัวก็ไม่ค่อยมีอะไรดีครับ ปืนก็แต่งมาไม่เยอะเท่าไหร่นะ เกมนี้ได้มูลค่ามา 400,000 เหมือนเดิมครับ แต่ว่าพื้นที่เต็มก่อนนะ ก็เลยไม่ได้เห็นตอนกลับครับ